สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมารีวิวมาม่ารสที่ผมชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งคนที่กดเข้าไปดูในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่ตั้งชื่อคลิปว่าเป็นรสที่ตัวเองชอบมากที่สุดไปเลยอ่ะทำไมจะต้องตั้งว่าให้มันแบบดูน่าสงสัยนิดนึงเพราะว่าวันนี้ครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็กำลังจะมาเล่นกับคนดูนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่ไม่อยากเล่นด้วยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมได้ใส่เวลาไว้ที่หน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับสักส่วนหนึ่งของหน้าจอเนี่ยแหละครับก็สามารถกดข้ามช่วงที่ผมเล่นกับคนดูเนี่ยไปดูตรงเฉลยได้เลยนะครับว่าผมชอบมาม่ารสอะไรแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นกับผมในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถรอฟังกติกาได้ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งกติกาก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาม่ารสนี้เนี่ยทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัวของมาม่าเนี่ยมันมีลักษณะยังไงและเดี๋ยวผมจะให้ดู reaction การกินของผมด้วยนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับตัวของมาม่านี้นั่นเองนะครับและก่อนที่จะไปดูเฉลยเนี่ยก็ให้ทิ้ง comment ไว้เลยครับว่าคุณคิดว่าเนี่ยมันคือมาม่ารสอะไรสามารถทิ้ง comment ได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าอยากจะเดาก่อนที่จะได้ดูตัวของลักษณะของมาม่าเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการสปอนเซอร์มาจากที่ไหนนะครับก็คือผมไม่ได้โดนจ้างมาให้แบบมานั่งรีวิวอะไรพวกนี้นะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยผมได้จ่ายตังค่ามาม่าเองหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะรีวิวตามภาษาของผมแบบเต็มเหนียวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของคลิปนี้เนี่ยจะไม่เหมือนตัวของคลิปที่ผมเคยรีวิวตัวของมาม่าคาโบนาร่านะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งแบบรีวิวพวกสินค้าแบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยผมก็แบบไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีก็รู้สึกว่าเล่นใหญ่ไปหน่อยอันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้มานั่งสอนต้มนมต้มน้ำอันนี้ใหม่อีกทีนึงแล้วนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูลักษณะมาม่าของเรากันเลยดีกว่าครับ
อันนี้เลยเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ก็ได้ทำการต้มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่มาม่าเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหภาพดูแบบมันน่าจะแซ่บอุ้ยช้อนหล่นถ้าภาพมันน่าจะดูแบบแซ่บมากเลยใช่ไหมครับผมภาพเส้นนี้เนี่ยผมขอมอบให้กับคนที่กำลังดูตอน 9 โมงเช้าแล้วครับผม <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวถึงเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูนะครับว่า reaction ของผมเวลากินตัวของมาม่าอันนี้เนี่ยจะรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้ยผมอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากกินมาก โอ้คำแรกครับผมมาคอยดูนะครับท่านผู้ชมแต่ผมจะรู้สึกยังไงกับมาม่ารสนี้เรามาดูกันครับ โอ้ยค่อนข้างที่จะเผ็ดพอสมควรเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น reaction ที่ผมจะพอมีอยู่กับแบบตลอดเวลาที่ผมเวลากินตัวของมาม่ารสนี้แต่ว่าอาการเนี่ยมันอาจจะแบบเพิ่มขึ้นเวลาที่ผมกินแบบหนักเข้าไปเรื่อยๆนะเพราะว่ารสนี้เนี่ยมันก็แบบค่อนข้างที่จะเผ็ดพอสมควรเลยนั่นเองถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าตัวของมาม่าที่ผมกำลังกินอยู่เนี่ยจะเป็นรสอะไรก็สามารถทิ้ง comment กันได้เลยนะครับตอนนี้เลยนั่นเองนะครับว่าคิดว่าตัวของมาม่ารสนี้เนี่ยจะเป็นรสอะไรแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบช่วงที่ผมกำลังกินตัวของมาม่าตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับจะได้เห็นแบบ reaction ที่ผมกินตัวของมาม่ารสนี้เนี่ยแบบเต็มๆไปเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปกินกันก่อนนั่นเองนะครับมารับชมกันได้เลยครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวของมาม่าที่ผมชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับเป็นรสชาติที่แบบสุดยอดครับคือมันอร่อยแล้วก็เผ็ดมากด้วยนะครับสะใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวของเฉลยเนี่ยจะเป็นรสชาติอะไรนะครับสำหรับตัวของมาม่ารสนี้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยก็จะถึงช่วงที่ผมจะมาเฉลยแล้วนั่นเองนะครับว่าผมชอบมาม่ารสอะไรมากที่สุดและใครที่เล่นกับผมเมื่อกี้เนี่ยก็อาจจะเดานะครับว่ามันคือมาม่ารสต้มยำกุ้งนะเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นสีแบบแดงๆใช่ไหมแล้วก็แบบมันดูลักษณะน่าจะเป็นต้มยำกุ้งแบบปกติเลยแล้วก็จะมีพวกเครื่องอันนี้อยู่ข้างในก็จะเป็นแบบต้มยำกุ้งแบบที่เป็นคัพด้วยนะครับแต่คำตอบเนี่ยบังเอิญว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ครับผมเพราะว่าสิ่งที่ผมชอบมากกว่าตัวของต้มยำกุ้งอันนี้เนี่ยมันก็คือตัวของมาม่าต้มยำกุ้งเผ็ด extreme นั่นเองนะครับแล้วอาจจะมีคนสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันแตกต่างกับต้มยำกุ้งยังไงเนี่ยโอเคตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเทียบให้ดูด้วยนะครับว่ามันแตกต่างกับต้มยำกุ้งปกติยังไงโดยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของรสชาติเนี่ยแตกต่างแน่นอนครับโดยของรสชาติของตัวต้มยำเผ็ด extreme อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีรสชาติที่เข้มข้นมากกว่าแล้วก็มีความเผ็ดที่สูงกว่าโดยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนที่กินตัวของมาม่ารสต้มยำกุ้งเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากจนผมแบบแทบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เผ็ดแล้วอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรที่มันเผ็ดมากกว่านี้เนี่ยผมก็เลยมา ลองตัวของมาม่าเผ็ด Extreme แล้วปรากฏว่าอันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ผมได้เต็มๆเลยนั่นเองนะครับและอย่างที่2เนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นออกแนวน้ำใสมากกว่าไม่ใช่น้ำข้นนะครับแล้วก็จะไม่มีเวอร์ชันน้ำข้นขายในปัจจุบันด้วยแต่ผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยทางมาม่าเขาจะผลิตแบบน้ำข้นของอันนี้มาหรือเปล่าและอย่างที่3เนี่ยแล้วเป็นอย่างสุดท้ายด้วยนั่นเองนะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะไม่มีขายแบบตัวของซองนะครับก็คือเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ยมันจะมีขายเป็นแบบซองแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบเป็นซองเล็กด้วยแต่ประเด็นคืออันนี้เนี่ยมันไม่มีขายแบบซองครับผมและก็ถ้าหากมีตัวแทนของมาม่าเนี่ยมาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อยากให้ลองผลิตตัวของรสนี้เนี่ยแบบเป็นซองบ้างนั่นเองนะครับถ้าผลิตเนี่ยผมก็ จะดีใจ เอาล่ะเรามาดูดีกว่านะครับว่าข้างในนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับว่ามันจะแตกต่างจากตัวของต้มยำกุ้งปกติหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับผมโอ้ย ต่อไปนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวของไอตัวกระปุกนี้ออกมาแล้วนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับอย่างแรกเนี่ยมันต้องมีส้อมอยู่แล้วแหละใช่ไหมคือซื้อแบบเป็นคัพเนี่ยยังไงก็ต้องมีส้อมแถมมาให้อยู่แล้วก็จะเป็นส้อมแบบ signature ของมาม่าปกติเลยนั่นเองนะครับเนี่ยครับตำนานส้อมมาม่านะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกของเครื่องนะครับก็จะมีพวกของเครื่องผงมาม่าอันหนึ่งนะครับอันนั้นก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นผงมาม่ารสต้มยำไอเผ็ด extreme นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของน้ำพริกเผานะครับซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับต้มยำและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของเครื่องนั่นเองนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเครื่องแบบไหนดีนะครับก็คือมันจะมีพวกแบบเป็นกุ้งแห้งบ้างอันนี้จะเรียกว่ากุ้งแห้งแล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าปูอัดแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวของเส้นมาม่าเนี่ยซึ่งเส้นมาม่าก็เป็นปกติครับมันก็คือเส้นมาม่าครับแบบปกติที่จริงเส้นมาม่าครับกับตัวของซองผมว่ามันก็คือเส้นเดียวกันนะในความรู้สึกผมอะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืม comment กันนะครับว่าหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าคุณชอบมาม่ารสไหนมากที่สุดนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นมาม่ารสเผ็ด extreme นะครับรสต้มยำเผ็ด extreme และพวกคุณชอบมาม่ารสไหนกันและสุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันด้วยนั่นเองนะครับแชร์ลง Facebook แชร์ลง Twitter แชร์ลงที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับหรือจะแบ่งปันให้เพื่อนดูด้วยก็ได้นั่นเองนะครับเผื่อแบบเผื่อทางมาม่าเนี่ยอาจจะเห็นคลิปนี้ด้วยแล้วก็อาจจะแบบมีตัวของมาม่าแบบเผ็ด extreme แบบซองผลิตมาในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ผมแค่แบบเดาเล่นๆเฉยๆนะครับมันเป็นจริงไม่เป็นจริงอันนี้ผมก็ไม่รู้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วันเสาร์ตอน 9 โมงเช้าครับผมสวัสดีครับ